สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Porlyreview อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวซีรีส์ที่นางเอกของเราเนี่ยเป็นนักวาดการ์ตูนตาหวานที่กำลังมองหา inspiration แรงบันดาลใจนะคะก็คือตามหาพระเอกนั่นแหละที่จะมาเป็นแรงบันดาลใจในการเขียนการ์ตูนเรื่องใหม่ จะตามหาเขาคนนั้นเจอไหมนะและเขาจะรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็ไปเตรียมตัวชาร์จพลังรับความฟินกับซีรีส์จีนเรื่องนี้กันเลยค่ะ Be With You ละลายรักนายมาดนิ่ง จะนิ่งได้สักแค่ไหนกันเชียว ไปดูกันเลยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะนำแสดงโดยจี้เสี่ยวปิงนะคะ แล้วก็จางหยางฉิง รวมด้วยหลี่มิงเต๋อหรือที่เพื่อนๆคุ้นเคยในบทบาทของ เก้าเจ็ด ในซีรีส์เรื่อง Go Go Queen นั่นเองค่ะ ซึ่ง Porlyreview ก็รีวิวไว้เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ดูด้วยค่ะ ซีรีส์เรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของชีเหนียนสาวน้อยนักสู้ สาวน้อยผู้ไม่ยอมแพ้สาวน้อยผู้ร่าเริงนะคะ ที่เป็นนักวาดการ์ตูนตาหวานมาแล้วถึง เจ็ด ปีนะ แต่ว่าเรื่องราวที่ชีเหนียนสร้างสรรค์ผลงานนั้นไม่ค่อยหวานเลยค่ะ ออกจะเป็นแนวห้าวๆแมนๆซะมากกว่า ซึ่งก็ส่งผลให้เวลาจัดอันดับนะคะ ในบริษัทการ์ตูนที่ชีเหนียนสังกัดอยู่เนี่ย ชีเหนียนมักจะได้อันดับล่างๆนะคะ แบบว่าไม่ค่อยผลงานไม่ค่อยเป็นที่นิยมนั่นเอง จึงได้รับคำสั่งนะจากเบื้องบนบอกว่าชีเหนียนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแบบว่าสไตล์หรือว่าทำให้การ์ตูนของตัวเองเนี่ยเป็นที่นิยมขึ้นมาอันดับต้นๆให้ได้แล้วนะ เพราะว่าถ้ายังไม่สามารถขึ้นอันดับได้เนี่ย ชีเหนียนอาจจะต้องโดนอัญเชิญออกไปจากบริษัทค่ะ และเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่จะเกิดขึ้นนะคะ บก.ผู้ดูแลชีเหนียนเนี่ยเลยแนะนำว่าชีเหนียนน่ะควรจะสร้างสรรค์ผลงานหรือวาดการ์ตูนเรื่องไหนเรื่องใหม่อ่ะเป็นเรื่องสาวน้อยวัยใสน่ารักกุ๊กกิ๊กรักโรแมนติกอะไรประมาณนั้นนะคะ เพื่อที่จะทำให้อันดับเนี่ยขึ้นมาแล้วก็เป็นที่นิยมให้ได้นั่นเองค่ะแต่การที่จะให้ชีเนียนสร้างสรรค์ผลงานสาวน้อยวัยใสขึ้นมานี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะทุกคน เพราะว่าชีเนียนของเรานั้นยังขาดประสบการณ์ด้านความรักอยู่อย่างมากนะคะ จึงต้องออกตามหาแรงบันดาลใจ inspiration ค่ะ ก็ต้องมารอลุ้นกันค่ะว่าชีเนียนจะเจอแรงบันดาลใจนั้นไหมนะ และแล้วก็ได้เจอแรงบันดาลใจนั้นค่ะ โดยมีชีเป่านะคะ น้องหมาโกลเด้นแสนรู้นะคะ ที่เป็นดั่งผู้ชี้ทางสว่างให้กับชีเหนียนพร้อมๆกับการขโมยเนื้อแห้งของชีเหนียนไปค่ะ <laughs> ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับที่ศาสตราจารย์จี้เหยียนซินนะคะ อาจารย์สถาปนิกหนุ่มใหญ่มานิ่งสุขุมซึ่งจะนิ่งจริงหรือเปล่าเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องตามไปพิสูจน์ในเรื่องนะคะ ผู้เป็นเจ้าของชีเป่าและกำลังตามหาชีเป่าอยู่นั้นนะคะ พร้อมทั้งชีเป่าค่ะอยู่ๆก็ได้รับบทบาทเป็นคิวปิดแผงสอนนะคะ ผู้ที่ทำให้อาจารย์จี้และชีเหนียนได้เจอกันดัง ทางนี้ต้องตามไปดูนะคะ ซึ่งความบังเอิญนี้นั้นนะคะ ก็ทำให้ชีเหนียนน่ะได้เจอกับพระเอกในการ์ตูนเรื่องใหม่ ผู้เป็น inspiration ในการสร้างสรรค์ผลงานครั้งใหม่ในครั้งนี้ด้วยค่ะ ก็ต้องขอบอกว่ามอบความชอบในครั้งนี้ให้กับชีเป่า แล้วก็ความตรงไปตรงมาของชีเหนียนนะคะ ที่กล้าจะขอเบอร์ติดต่อเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอหน้ากันเลยทีเดียว ฉากนี้อยากให้ทุกคนได้ไปดูด้วยค่ะและเพื่อการเขียนเรื่องราวให้สมจริงสมจังมากขึ้นนะคะ ชีเหนียนค่ะก็ต้องได้รับประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงจึงได้กระทำการนะคะ โพสต์ตามหาผู้ที่มีบุคลิกแบบอาจารย์จี้ และก็ค้นพบว่าอาจารย์จี้เนี่ยสอนอยู่ที่ไหน ซึ่งก็ประจวบเหมาะกับที่ว่าหากใครสามารถเปิดกล่องไม้ที่มีกลไกซ่อนอยู่ของอาจารย์จี้ได้ก็คืออาจารย์จี้สอนไปเป็นอาจารย์พิเศษสอนในมหาวิทยาลัยนะคะ เกี่ยวกับวิชาทางสถาปัตย์ แล้วเขาก็จะมีกล่องไม้กล่องหนึ่งที่มีกลไกทางแบบ กลไกไม้ทางสถาปัตย์อะไรของเขาอยู่นี่แหละ และถ้าใครสามารถเปิดกล่องไม้นี้ได้นะคะ ก็จะขออะไรอาจารย์จี้ก็ได้นะคะ อาจารย์จี้ก็จะช่วยให้พรข้อนั้นนะคะ สมปรารถนา แล้วก็ประจวบเหมาะกับอีกค่ะว่าอาจารย์จี้กำลังตามหาผู้ช่วยสอนอยู่ และ ใช่ค่ะ เป็นอย่างที่ทุกคนคิดค่ะ จีเนียนคือผู้ที่สามารถเปิดกล่องไม้นี้ได้ และก็ใช้ความที่อาจารย์จี้กำลังตามหาผู้ช่วยสอนนะคะ ก็เลยบอกว่า อยากทำหน้าที่อะไรก็ได้ค่ะ ที่ได้ตามติดชีวิตอาจารย์จี้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นั่นก็คือการได้เป็นผู้ช่วยสอนของอาจารย์จี้นั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ไม่เลวเลยนะคะ เพราะว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัวเลย ได้พระเอกในการ์ตูนแล้วยังได้พระเอกในชีวิตจริงอีกด้วย ตามไปดูกันด้วยนะคะ <laughs> แต่เดี๋ยวค่ะทุกคนเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดเมื่ออาจารย์จี้มีกฎอยู่ข้อหนึ่งก็คือผู้ช่วยสอนเนี่ยจะต้องทำให้เขาจดจำชื่อของผู้ช่วยสอนให้ได้ภายในหนึ่งอาทิตย์ มีความลับจะบอกก็คืออาจารย์จี้ของเราเนี่ยจำชื่อคนไม่ค่อยได้นะคะ แต่ว่าชีเหนียนของเราค่ะก็ได้ ขุดคุย กลยุทธ์วิธีนะคะ วิธีต่างๆมาเพื่อทำให้อาจารย์จี้จำชื่อได้ คือฉากนี้ฮามากแล้วก็แบบวิธีต่างๆ แต่ละวิธีก็อืมชีเหนียน คิดได้เนาะเออเราดูก็เอออาจจะเอาไปใช้ได้บ้างเป็นบางวิธีค่ะ เมื่อครบกำหนดเจ็ดวันนะคะ กระซิบบอกเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะว่า อาจารย์จี้อ่ะจำชื่อชีเหนียนได้แล้วแต่แกล้งจำไม่ได้ค่ะแต่ว่าก็ดันมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้สุดท้ายนะคะอาจารย์จี้ก็ต้องยอมรับออกมาเองค่ะว่าจำชื่อชีเหนียนได้แล้วจำได้ขึ้นใจเลยด้วยและก็ทำให้ชีเหนียนของเราสามารถได้เป็นผู้ช่วยของอาจารย์จี้ค่ะในที่สุดนะคะได้ตามไปช่วยถึงที่บ้านเลยด้วยนะคะและก็ค้นพบว่าอาจารย์จี้ของเรานั้นเนี่ยยังมีความลับบางอย่างที่ซ่อนอยู่อีกซึ่งความลับนั้นจะคืออะไรเพื่อนๆก็ต้องตามดูต่อในเรื่องนะคะอาจจะเป็นความลับที่ว่าแอบชอบเธออยู่นะ แต่ว่าอาจารย์จี้ของเราก็มีความแบบว่านิ่งๆคูลๆไงแต่ก็มีความหึงแรงนะคะทุกคนแล้วก็วางแผนเก่งมากอยากให้ทุกคนได้ไปดูฉากนี้ด้วยกันคือวางแผนเองเหนื่อยเองหอบเองเจ็บเองรู้เองอยู่คนเดียวแล้วก็หึงเองอยู่คนเดียวด้วยค่ะฟินแล้วก็ฮาหนักมากต้องตามไปดูต่อนะคะ ในขณะที่ฝั่งชีเนียนะคะการ์ตูนเรื่องใหม่ที่กำลังสร้างสรรค์ผลงานอยู่เนี่ยก็ถือว่าไปได้ดีเลยทีเดียวเพราะนอกจากจะมีต้นแบบพระเอกที่ดีแล้วนั้นอย่างอาจารย์จี้นะคะยังได้เจอกับเพื่อนแล้วก็ผู้ช่วยคนใหม่สุดเก่งกาจและใจดีอย่างขี้จังนะคะหนุ่มน้อยหน้าใสผู้ที่หนีออกจากบ้านเพราะต้องการเดินตามความฝันคือการเป็นนักวาดการ์ตูนตาหวานนั่นเองค่ะที่ไปไปมาๆเนี่ยเหมือนจะแอบมีใจให้กับชีเหนียนของเราแล้วด้วยค่ะแล้วก็บ้านที่คีจังหนีออกมาเนี่ยไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลตัวจากชีเหนียนเลยก็เป็นบ้านที่อยู่แถวๆกับคนที่ชีเหนียนรู้จักนั่นเองค่ะพร้อมๆกับการเผชิญหน้ากับคู่หูผู้สร้างสรรค์ผลงานอันโด่งดังมาด้วยกันแต่กลับคว้าโอกาสครอบครองลิขสิทธิ์ไปเพียงคนเดียวอย่างอาจารย์ลู่นะคะที่พอชีเหนียนจะโด่งจะดังอีกครั้งเนี่ยก็มาทำมาตีเนียนตีสีค่ะ สุดท้ายแล้วอาจารย์จี้จะรู้ตัวบ้างไหมนะว่าเป็นต้นแบบพระเอกในการ์ตูนตาหวานของชีเหนียนไปซะแล้วแล้วถ้ารู้เนี่ยจะโกรธหรือเปล่าความลับของอาจารย์จี้จะคืออะไรชีเหนียนจะโดนขโมยผลงานอันโด่งดังของเธอที่กำลังสร้างสรรค์ไปอีกหรือเปล่าแล้วคีจังล่ะจะเป็นเพื่อนที่แอบรักชีเหนียนอย่างนี้ต่อไปไหมหรือว่ายังไงเพื่อนๆก็ต้องไปตามลุ้นไปตามเชียร์ไปตามฟินไปตามฮากันต่อได้ใน Be With You ละลายรักนายมาดนิ่งอย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะว่านายมาดนิ่งเนี่ยจะโดนหลอมละลายหรือเปล่าอย่าลืมตามไปดูกันนะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porlyreview ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปดูการหลอมละลายของนายมาดนิ่งต่อก่อนละค่ะไปละค่ะบ๊ายบาย